จิบกาแฟยามเช้าครับ เช้าในสวนทุเรียน ที่เรากางเต็นท์ปิกนิกนอนเนาะ ก็ยังต้องรบกวนอีกหน่อยนึงนะครับ ใช้เปลือกก็ใบทุเรียนนะครับผมไม่ใช้ฟืนใช้ไม้ เนาะ หลังการเชือกฟัน ช่วงนี้มันหนาวนะครับมันเย็นเช้าสัมผัสหมอก แต่ช่วงนี้เราต้องให้น้ำแต่เช้าครับเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ต้นไม้ โอเคครับเพื่อนๆทานอาหารครับผม อากาศในสวนทุเรียนภูเขาไฟ ช่วงเช้าๆของด้วยกระสอบครับไม่ได้ยึดสมอบกอะไรเพื่อนๆมีแต่ปูสีก็มาใช้สมอบกได้กันลมพัดแรงๆนะครับ ปกติมันจะปลูกแต่เปนอนไงอันนี้ลองนอนเต็นท์ฝรั่งดู ข้างก็เป็นสวนผักสวนกระเบื้อง แคมปิ้ง เดินแลครับ ก็ไว้สุมฟันครับฟันในโรงเรียน ถ้าเอาไว้สุมตอนเช้าก็สุมตอนเย็นนะครับ ตรงนี้ก็จะมานอนตรงนี้ เดี๋ยวอาจจะย้ายเต็นท์มาตรงนี้ก็ได้มันร่มดีร่มตลอด ตอนนี้ครับเป็นมะเขือพวงออกมาเยอะนะ ทีนี้ก็ขอให้ปังๆครับพวกที่กำลังจะออกมาก็มี ก็โอเคครับ อย่างน้อยก็ ส่วนพวกที่ อันนี้เขาก็เหยียบมาแต่อาจจะได้เอา ยังเล็ก เริ่มทยอยออกมาตามกิ่งแล้วนะครับ โอเควิธีการให้น้ำส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อย่าง ครับเนาะ ไปเพื่อนๆถ้าได้กินโชคดีไม่เป็นไรก็โอเค นะในชาชมบรรยากาศ ไม่มีอะไรมากมายชมบรรยากาศสวนเรียนนั่ง ลมเย็นๆนะ ช่วงเย็น ให้ที่เหมือนกันครับ จะหัน ปากทางออกไปทางนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ลมตีเข้า แต่ตอนเย็นก็จะเปลี่ยนมาหน้าไปทางทิศเหนือเพื่อให้ลมพัด เข้าเย็นจะได้ไม่ต้องค้าง ไม่ร้อนอบอ้าวเนาะ มีมุ้งอยู่ข้างในอยู่ไม่ต้องกลัวยุงนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนี่ครับข้างในก็จะ มีมุ้งตะข่ายแบบนี้นะเรารูดซิปได้นะ ข้างในก็เป็นมุ้งตะข่ายครับ ไม่ต้องกลัวยุงเข้านะครับ ความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกัน เขาไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเราไม่มีรถไม่มีเงินไปเที่ยวแล้วก็อยู่สวนเองนี่ครับเที่ยวที่ดีสุดไปเที่ยวบ้าน เลี้ยงข้าวพ่อแม่หลานเหลน ก็ พอแล้วครับ ปีหน้าก็จะทำให้มันดีกว่านี้ ว่าอะไรก็ตามแต่ บรรยากาศในแบบของเรานะครับ โอเคเพื่อนๆไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ